จากคลิปที่แล้วนะคะ หลายคนยังกังวลอยู่เรื่องของการนั่งวาดหรือนอนวาด อย่างที่อาจารย์บอกนะคะว่านั่งวาดดีกับลูกค้านอนวาดจะง่ายกับช่าง วันนี้อาจารย์เอาทั้งสองส่วนมารวมกันไว้ในคลิปเริ่มแรกนะคะ เราจะใช้การนั่งโดยการ mark จุดก่อนค่ะ mark จุดก่อนที่จะลงไปนอน ตั้งแต่หว่างกลางนะคะของใบหน้า หัวคิ้ว หางคิ้ว เส้นแนวนอนของหัวคิ้วจุดโก่งค่ะ ใครจำ5เส้นนี้ไม่ได้ย้อนกลับไปดูคลิปที่อาจารย์สอนวาดไว้นะคะ หลังจากที่เรา mark หรือกำหนดจุดเสร็จแล้วก็ให้ลูกค้านอนได้เลย จากนั้นนะคะเราก็นั่งในท่าที่ถนัดแล้วค่อยๆ ดึงผิว วาดจากเส้นล่างก่อนท้องคิ้ว ตั้งแต่หัวคิ้วท้องคิ้วลากไปยังจุดต่างๆ ที่เรา mark ไว้ค่ะ หลังจากที่เราวาดทรงคิ้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องมานั่งเช็คทรงคิ้วกันค่ะ ตามที่อาจารย์เคยพูดไว้ในคลิปนะคะ เรื่องการนอนกับการนั่ง แล้วให้ลูกค้าขึ้นมานั่งเช็คคิ้วข้อนี้สำคัญมากนะคะ เพราะเราต้องเช็คความสมดุลในขณะที่ลูกค้านั่งค่ะ จากภาพจะเห็นนะคะ นางแบบมีตาสองข้างที่สูงไม่เท่ากัน โดยข้างขวาของนางแบบตาจะเตี้ยกว่าข้างซ้ายเล็กน้อย ดังนั้นเวลาที่เราวาดแล้วเนี่ยนะคะ วัดระยะห่างดีๆ ถ้าคิ้วสูงเท่ากันในขณะที่ตาสูงไม่เท่ากันสองข้างคิ้วจะเหินได้นะคะสำหรับใครที่กังวลอยู่ว่านั่งวาดหรือนอนวาดดี เอาเทคนิคนี้ไปใช้บันทึกคลิปนี้ไว้ดูซ้ำนะคะ